สบายดีสบายดีเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกับช่องบ่าว Phaeng Chanel เช่นเคยตอนนี้บ่าวแพงอยู่ที่ ลงอิงเกอร์เนาะจะอัปเดตว่าวันนี้ จะมีแขกคนจีน น้อยหลายส่ำใดเนาะ อ่ะพี่น้องอันนี้จะเป็นคนจีนเนาะที่เขาเจ้ามาเที่ยวเมืองเวียงพวกเรา หลายคันพี่น้องเอ้ย เนาะจะบ่าวแพงจะถ่าย นี่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ จะเป็นบริษัท ไฮเอ็กรถเช่าเนาะพี่น้อง ขึ้นรถเมล์ทัวร์ เจ้ามาส่งหานหารลงอีเกอร์พวกเรานี่แบบนี้เลยพี่น้องโอ้หลายพี่น้องเลย คืนเนาะ บรรดาแขก ที่เขาเจ้า มาเที่ยวหลายแบบนี้เลยพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็หลายเป็นพิเศษเนาะที่เขาเจ้ามา ลงจากรถเมล์มาพี่น้อง ก็หลาย นี่ฮาว นักท่องเที่ยวเนาะในมื้อนี้พี่น้อง เจ้าก็หลั่งไหลมา โอ้แต่ละมื้อ หลายแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เป็น เป็นพันพันปลายคนเลยพี่น้องที่นักท่องเที่ยว คนจีนเนาะ ส่วนหลายอยู่ที่หลงเกอร์หรือว่า สมปไทยแค่นี้ เจ้าจะ ฮับแต่ คนจีนเนาะที่ว่าเขามาทานอาหาร เขาเจ้ามาเที่ยวเวียงแล้วเขาเจ้าจะมาทานอาหารแล้วก็ มื้อแลงจาก วันเสาร์ทุกวันเสาร์ของเขาเจ้าจะขึ้นบอลลูนพี่น้อง หลายเลย หลาย คนเลย ส่วนหลายก็เป็นผู้สูงอายุพี่น้อง ส่วนหลายก็เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแต่ก็ว่าเป็นผู้สูงอายุที่ว่าเขาเจ้าเนาะ มา ท่องเที่ยวเมืองเวียงแห่งนี้พี่น้องเอ้ย
今晚有中国朋友吃完饭有篝火安排的，你们吃完饭过后就可以。
วังเวียงพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแพงอยู่ที่ เทิงอยู่หาอาหารเนาะหรือว่าเป็นของใดจะ แต่เขาเจ้าเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆหลายคนเลย อันนี้จะเป็นทางเข้าเนาะที่ว่าเขาเจ้าจะไปรับทานอาหารแล้วก็มีกิจกรรม หลายแนวไปเลยเนาะ โอ้หลายคนเนาะที่เขาเจ้ามาพี่น้อง เป็นอาหารที่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์พี่น้อง พี่น้องเนาะหลังที่เขาเจ้ารับทานอาหารแล้ว เขาจะ มา เต้นเนาะหรือว่าเล่นกิจกรรมหรือว่าเต้นอ้อมกองไฟกันไปเรื่อยพี่น้อง
有篝火安排的中国朋友尽快入场。接下来，大家来跟我们的老挝美女一起，给你们留下一个难忘的夜晚。
เออมูลเขาได้พี่น้องเลย หลายเนาะโอ้นักท่องเที่ยวเนาะที่จะ
又是今天晚上来的帅哥没带老婆的那种，绝对让你烧不够，好吗？
มาเที่ยวประเทศจีนพี่น้อง เขาเจ้ามาเที่ยววังเวียงพี่น้องเลย
快点啊！还没参加的中国朋友尽快入场。
อัปเดตในมื้อนี้ โอ้หลายพี่น้อง
带老婆的你就规矩一点啊，不然晚上回去让你躺冷板凳，那就要骂我了啊！
เขาเจ้าจะจับกลุ่มเนาะจับกลุ่มแล้วก็ ให้เป็นวงวนพี่น้องเขาเจ้าย่างหรือว่า เต้นอ้อมกองไฟเนาะพี่น้อง
Ladies and gentlemen, go!
เขาเจ้ามาเที่ยววังเวียงเขาเจ้าก็จะให้มีความเบิกบานม่วนซื่นเนาะ เขาเจ้าจะมีกิจกรรมหลาย
说实话，我们来到异国他乡，就要有这样一种心态。
ในต้องรับในค่ำคืนนี้พี่น้องนะ
尤其是我们来到一个陌生的城市，来到异国他乡，大家应该放开你们的心情，抛去所有的烦恼。接下来跟我们的老挝美女一起嗨，给你留下一个难忘的夜晚，好吗？来吧，还没参加尽快，我们的篝火晚会马上开始。
ก็จับมือกันเนาะที่ว่าเฮ็ดวงวนแบบนี้นะพี่น้อง โอ้ ตามม่วนน้ำเขาเนาะพี่น้องเนาะ
来，我们就让大家的口令先来叫一下，好不好？好吗？刚才是谁说的？ Go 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 go！你想搞谁？今天晚上，老婆来了没有？来了，那你别想搞了啊！那是做梦的。老婆没来，今天晚上我们跟老挝美女一起扯两下火，好不好？扯其他火啊，那是扯溜火啊，别是扯其他的火啊。来，接下来我们今天晚上的篝火就在这里开始了。今天我们所在的龙银罗脱水广场是老挝万隆乃至老挝全国最大极具特色的文化娱乐。